ดูสิพูดไปตั้งเยอะตั้งแยะก็ลองนั่งสมาธิดูนะคะสำหรับใครที่อยากจะรู้ความจริงอะไรบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับคนรักหรือคนที่คุณดิวคุณคบด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าคุณมีศีลห้าครบนะคะ จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะจัดให้คุณเองนะคะ วันพระ อ่ะนี่เอาความลับมาบอกอันเนี้ย วันนี้วันพระด้วยเนี่ยจะโดนไหมนะคะ ก็ ลองดูนะคะ อ่าเป็นการไกด์ให้นะ ถ้าคุณ ทำศีลทำศีลครบห้าข้อได้นะ คุณก็จะเห็นได้เร็วนะคะ คุณก็จะได้รู้คำตอบได้เร็ว แต่ถ้าเกิดบางคนบอกนั่งสมาธิไปแล้วไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย ก็แสดงว่ายังทำไม่ถึงนะคะ หรือว่า จิตของคุณอาจจะสื่อไม่ถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ก็ต้องทำบุญทำทานไปเยอะๆนะ สวดมนต์นั่งสมาธิอะไรก็ว่าไปนะ ตามตาม ถ้าเป็นศาสนาพุทธนะคะ ถ้าเป็นศาสนาอื่นก็ลองดูว่า พิธีกรรมของคุณเป็นยังไงนะคะ บ๊ายบายค่ะ คืนนี้ก็ฝันดี กู๊ดไนท์อีกครั้งนะคะ ขออภัยจริงๆที่มากวนนะ แรนดอมอันนี้ก็แบบ วันนี้ก็เหมือนแบบ ก็เป็นพลังงานที่ดีทั้งนั้นเลยนะคะ ผู้คนเขารู้สึกเขาชื่นชมคุณซะส่วนใหญ่นะ คนอื่นนะคะ คนภายนอกเขามอง คุณในแง่ที่โอเคที่สุดแล้วนะคะ ไพ่กองนี้ไม่ค่อยมีอะไรที่ไม่ดี คนเราต้องมีทั้ง อ่า ไม่มีใครเขาจะมองเราดีหมดทุกอย่างหรอกนะคะคนนี้แต่อันนี้ถือว่าโอเคนะคะ เขามองคุณดีนะคะ บ๊ายบาย ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย